สวัสดีครับทุกคน ที่เห็นอยู่นี่คือ พระพิมพ์ลีลา สุโขทัย กรุวัดไก่เขี่ย หรือบางท่านแต่โบราณจะเรียกว่าวัดไก่เตี้ย หรือถ้าเรียกตามกรมศิลปากร ก็เรียกว่าวัดสุดสวาท นะ ผมขอเรียกเป็นวัดไก่เขี่ยก็แล้วกันนะครับ นี่คือลีลาวัดไก่เขี่ย เดิมทีวัดนี้เนี่ยเป็นวัดที่คาดว่าสร้างในสมัย กรุงสุโขทัย ตอนปลายยุคปลายละ นะครับปัจจุบันเป็นวัดร้าง นะ พระที่พบเนี่ย พบอยู่ที่เนินดิน วัดเนี่ยคือวัดร้างเนี่ยไม่เหลือไม่เหลือซากอะไรให้ให้ให้ดูสักเท่าไหร่ละ ก็จะเหลือเป็นเนินดิน พระเนี่ยก็แตกกรุออกมาจากเนินดินนั่นแหละนะครับ มีสองพิมพ์ อีกพิมพ์หนึ่งจะ ค่อนข้างที่จะเพรียวชะลูดนะครับเพรียวชะลูด กรมศิลปากรคาดว่าน่าจะมีการบูรณะอยู่ครั้งหนึ่งในสมัยอยุธยา เหตุเพราะว่าขุดพบพระ พระนางพญา ที่เรียกกันว่านางพญากรุวัดสุดสวาท เอาราคาแพงนะ แต่ว่าพระจะพระที่พบจำนวนไม่มากนะครับ ส่วนที่เห็นนี่คือในยุคสมัยสุโขทัย นะครับ ก็คงสร้างบรรจุกรุไว้ตั้งแต่ตอนที่สร้างวัดใหม่ๆนะ องค์ค่อนข้างเขื่องครับพวกเรา แล้วพระเนี่ยเป็นพระที่ขึ้นจากกรุไม่เยอะไม่ไม่ไม่น่าไม่น่าจะถึงสองร้อยองค์นะ รวมๆกันสองพิมพ์เนี่ย ไม่น่าจะถึงสองร้อยองค์เพราะน้อยพบเจอน้อยมาก และเป็นพระที่ นิยมแล้วก็แพงมาแต่โบราณ นะครับแต่เนื่องด้วยว่า ยุคสมัยเปลี่ยนไปเนี่ย ความนิยมในพระองค์เขื่องๆนี่ก็ก็ก็ลดน้อยลงไป ปัจจุบันนักเล่นรุ่นใหม่ๆเห็นพระองค์เขื่องๆก็จะจะ ก็จะให้ความสนใจน้อยนะ แต่หลักหมื่นเนี่ยก็หลักหมื่นกว่าหลักหมื่นกว่าบาทเนี่ยมาตั้งแต่หลายสิบปีก่อนแล้ว แล้วราคาไม่ตกอ่ะ ไม่นิยมแต่ราคาไม่ตกนี่เป็นความมหัศจรรย์ของพระกรุนะพวกเรา นี่เป็นเรื่องจริงนะ แม้ไม่ขึ้นราคาแต่ราคาจะไม่มีตกลงไปอย่างเด็ดขาดเลย นะ เดี๋ยวพวกเรามาส่อง ดูไม่ยากพวกเราพระกรุเนี่ยหลายๆคนนี่กลัวนะบอกว่า บอกว่าเล่นยากดูยากศึกษายากไม่จริงหรอกครับ ศึกษาสิความจริงไม่ได้ศึกษานะ ความจริงไม่ได้ศึกษาถ้าศึกษายังไงก็พอรู้ก็คือว่ายังดูง่ายกว่าเหรียญอีก ยังดูง่ายกว่าเหรียญอีกนะอ่าพวกเราดูลองส่องดู พระนี่เป็นพระเนื้อชินนะพวกเราเป็นเนื้อชินเงินนะ เนื้อชินเงิน เดี๋ยวผมจะให้ดูเอกลักษณ์ของพระกุเนี่ยเนื้อจะเป็นแบบนี้ นี่ถ้าไปเจอที่ไหนก็ เห็นแบบนี้เราก็พิมพ์อย่างนี้เนื้อแบบนี้เราก็ถูกถูกคว้าเลยนะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ไม่เห็นว่าพระจะองค์ใหญ่มากนะ นี่ถ้าเลี่ยมพลาสติก จะจับขอบหรือไม่จับขอบก็แล้วแต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายอ่ะ ไม่ได้ใหญ่โต เวลาเราถ้าห้อยคอเนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่คิดจะโชว์พระเนี่ยก็อยู่ห้อยก็ใส่อยู่ในเสื้ออยู่แล้วนะ จริงๆผมสนับสนุนให้พวกเรานะ เล่นพระกรุพระเก่านะครับ เดี๋ยวนะพวกเรา เนื่องจากแสงมันไม่ได้ผมก็เลยคุยไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขออนุญาตแป๊บนึงปิดประตูให้แสงไม่เข้า พวกเราดูนะลักษณะของเนื้อเนี่ยคือเนื้อเนื้อชินเงินเนี่ยเป็นดีบุกผสมตะกั่ว โดยหลักๆนะครับ โดยหลักๆเป็นเป็นดีบุกผสมตะกั่ว ดีบุกเนี่ยพวกเราทำความเข้าใจกับดีบุกก่อนดีบุกเนี่ยจะเป็นขาวๆแววๆคล้ายๆเงิน คล้ายๆเงินเลย ถ้าผู้ที่ไม่ชำนาญเนี่ยถ้าเอามาเอาเงินแท่งกับดีบุกแท่งมาวางติดกันอะ แยกไม่ออกนะว่าอันไหนเงินอันไหนดีบุกนะครับ นี่ดีบุกเนี่ยในปัจจุบันเนี่ย ใช้ประโยชน์ในการเคลือบกระป๋องนม อันนี้พูดถึงคุณคุณลักษณะให้พวกเราเข้าใจก่อนนะ เคลือบกระป๋องนมคือดีบุกเนี่ย จะไม่กินตัว มีลักษณะแข็ง เอามาเคลือบกระป๋องนมเนี่ยหนึ่งเพื่อความแข็งแรง นะครับ เพื่อความแข็งแรงสองดีบุกมันไม่ขึ้นสนิมไม่กินตัวเอง แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ที่ถูกวัสดุอื่นเนี่ย เอาสนิมมาป้ายใส่ ดีบุกก็จะขึ้นสนิมตามนะเป็นแบบนี้นะครับจะขึ้นสนิมตาม ทีนี้ในในในองค์พระเนี่ยพอผสมดีบุกเนี่ย สำหรับกรุนี้เนี่ย อันดับแรกก่อนเลยเดี๋ยวพวกเราดูนะเป็นเม็ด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 เห็นไหม เม็ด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 เนี่ย เป็นเพราะว่าเนื่องจากการใช้ไฟที่ยัง ยังไม่มากพอนะพวกเรา ยังไม่มากพอ พอหลอมเหลวปุ๊บก็เทลงหลุมหลุมพระนะครับเทลงหลุมพระ เทเสร็จแล้วก็ เทเสร็จแล้วก็ใช้ผ้า บรรจุทรายชุบน้ำเปียกๆนะครับ ชุบน้ำเปียกๆแล้วก็กดอันนี้อาจจะเป็นใช้สักสองสามลูกนะมาเป็นลูกสองสามลูก เนี่ยครับ กดลงไปจึงมีลักษณะ จึงมีลักษณะของลายผ้าหยาบๆลายผ้าหยาบๆลายผ้าพวกนี้ไม่ใช่ตะแกรงนะหลายท่านเข้าใจว่าเป็นตะแกรงเป็นผ้านะครับ บรรจุทรายไว้มัดให้กลมนะครับชุบน้ำให้เปียก พอเทลงหลุมปุ๊บก็เอาผ้าเนี่ย ลูกลูกที่บรรจุทรายเนี่ยก็กด กดลงไปกดเพื่อ ย้ำลงไปให้พระเนี่ยเข้าไปที่พิมพ์ จะได้พิมพ์พระที่ชัดเจน ทีนี้เนี่ยกลุ่นี้เนี่ย เนื่องจากหลอมเหลวยังความ ความร้อนที่หลอมเหลวเนี่ยยังมากไม่เพียงพอ นะครับ เนื้อจะเกาะเป็นหลวมๆเป็นเม็ดๆดีบุกเนี่ยจะเกาะเป็นเม็ดๆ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 หลวมๆนี่เป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มนี้เลยนะพวกเรา นี่นะพวกเราดูนะ เดี๋ยวนะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมค่อยๆไล่ไปนะ เห็นไหมครับผิวเป็นเม็ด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 นะครับอย่างนี้นะครับ ในบางองค์เนี่ย ในบางองค์เนี่ยเม็ดอาจจะไม่เยอะขนาดนี้นะแต่ว่ามีมากน้อยต้องมีนะครับมากน้อยต้องมี ตรงส่วนนี้เห็นไหม เป็นเม็ดเงินแวววาวแวววาวเม็ดเงินเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เห็นไหมครับนี่ดีบุกเนี่ย ดีบุกที่เรียกกันเม็ดเงินเม็ดเงิน ก็เพราะว่าคุณก็เพราะว่าลักษณะสีเนี่ยเหมือนเงินนะครับความจริงก็คือดีบุกนี่แหละ สีแบบนี้นะพวกเรา สีแบบนี้นะ เนื้อชินเงินที่ เก่า องค์นี้เนี่ยหกร้อยปีขึ้นไปนะถ้าเป็นสุโขทัยยุคปลายเนี่ย ก็ต้องมีหกร้อยปีขึ้นไปนะครับ ขั้นต่ำหกร้อยปีขึ้นไป เก่านะ สีจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยครับอย่างนี้นะที่เห็นสีดำที่เห็นสีดำนี่คือสนิมตีนกาที่วงการเขาเรียกกันนะครับเป็นสนิมตีนกา ดำๆแบบนี้นะครับ ดำๆแบบนี้ ดูไม่ยากครับพวกเรา ยิ่งพระกุนี้เนี่ย เดี๋ยวดูข้างหลังดูข้างหลัง เห็นไหมพวกเราเนี่ยตรงนี้นี่เป็นเม็ดเงินเป็นเม็ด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 เนี่ยครับนี่เยอะเลยตรงนี้ แววขาวเป็นเงินเนี่ยเม็ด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 เกาะกันหลวมๆเนี่ยครับอย่างนี้นะพวกเรา นี่พระเก่าแก่พวกนี้หกร้อยกว่าปีเนี่ย ยุคสมัยสุโขทัยนี่ทรงคุณค่ามากนะพวกเรา จริงๆแล้วอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะถ้า ถ้าไม่ติดว่าองค์เขื่องนี่ถ้าองค์ถ้าเป็นองค์สักครึ่งองค์นะ องค์นี้ต้องมีหลักแสนนะ พระยุคสุโขทัยอ่ะ นี่ติดแค่คำว่าเขื่อง <laughs> องค์เขื่อง ความนิยมก็เลย เหมือนกับรุ่นใหม่ไม่ชอบอะไรประมาณนี้นะครับแต่คนโบราณเนี่ยโอ้โห หวงซะจน หวงแล้วคนโบราณหวงนะเดี๋ยวนะพวกเรา พอเป็นเงินสะท้อนแสงอ่ะมันก็เลยบางทีก็จับภาพยาก นั่นพวกเราดูเห็นไหมครับ เนี่ยที่กลางจอเนี่ย นะ เห็นไหมครับเป็นเม็ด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  นี่ครับเป็นเม็ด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 นะ สีดำก็เป็นสนิมตีนกาก็แซมสลับไปสลับมานะครับพระเก๊เนี่ย จะไม่เป็นแบบนี้นะครับจะไม่มีร่องรอยการผุ เนี่ยครับผุแบบทั่วๆเนี่ยผุผุนี่รอยผุทั้งนั้นนะ เป็นรอยผุนะครับ แล้วก็เม็ดเงินเนี่ยเกาะกันหลวมๆเป็นเม็ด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  เนี่ยดูง่ายเลยเนี่ยอย่างนี้นะครับเนี่ย นี่เห็นไหมโอ้โหตรงนี้เยอะเลยนะ เนี่ย นี่ครับโอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับ สะท้อนแสงเดี๋ยวเดี๋ยวผมพยายามจะหมุนหาหามุม อ่า ชัดหรือยังเนี่ยชัดแล้วนะเนี่ยครับเป็นเม็ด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 อย่างนี้นะ ที่เรียกกันว่าเม็ดเงินเม็ดเงินก็คือเม็ดดีบุกนะครับ เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ดูไม่ยากนะพวกเราพวกเราก็ ดูคลิปซ้ำๆนะ ไม่ต้องไปพยายามจำมากทุกคลิปของผมไม่ต้องพยายามจำมากนะ ให้อาศัยการดูซ้ำๆมันเดี๋ยวจำเข้าสมองเอง นะครับ เรื่องตำหนิอะไรผมมักจะไม่ค่อยชี้นะถ้าไม่จำเป็นจริงๆอ่ะ ไม่ชี้นะ ผมอยากให้พวกเราดู ดูธรรมชาติอ่ะ เซียนตั้งแต่เซียน รุ่นใหญ่ๆสมัยโบราณเนี่ยเวลาเขามองพระมองปราดเดียวเขารู้ว่าเก๊แท้เพราะเขาดูธรรมชาตินะครับเขามองปราดเดียวเนี่ยสองสามวินี่แหละมองปุ๊บรู้เลยว่าเก๊แท้ ถ้าส่องเนี่ยหมายถึงส่องหารอยซ่อมเนี่ยหากส่องหาดูรายละเอียดความสวยงาม นะครับเขาไม่มานั่งดูจำตำหนิหรอกนะครับข้างหน้าแปดจุดข้างหลังสิบสองจุดอย่างเงี้ย ต่อให้จำคือจำได้ก็ดีครับไม่ใช่ไม่ดีนะ จำได้ก็ดีนะครับ เออแต่ถ้าสามปีแล้วเรายังไม่เจอพระองค์ที่เราพยายามจำอ่ะลืมไหม ลืม <laughs> จำไม่ได้สักจุดหรอกลืม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องศึกษาเรียนรู้ก็คือธรรมชาติถ้าเราเข้าใจธรรมชาติในพระทุกเนื้อ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญดินชินผงอ่ะนะครับ จำเรื่องของธรรมชาติอ่ะ เรามองเรามองเรามองแล้วเราพอผ่านผ่านพอผ่านเวลาไปนานๆเข้าได้ของแท้มันเรื่อยๆเราจะชำนาญขึ้นเองนะครับ แต่การศึกษาอะไรเนี่ยโดย มีความรู้ติดตัวเป็นอาวุธอยู่บ้างเนี่ยจะทำให้เราโดนพระเก๊ โอกาสจะโดนพระเก๊เท่ากับมีน้อยลง นะเท่ากับมีน้อยลง เนี่ยตรงนี้เห็นเป็นสนิมแดงนะพวกเราตรงนี้คือส่วนของตะกั่วนะ นี่ครับเนี่ย เนี่ย ที่เห็นเป็นแดงๆสนิมแดงนะนี่เป็นส่วนของตะกั่ว เป็นส่วนของตะกั่วที่มากองอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ กองอยู่เนี่ยแดงๆเดี๋ยวชี้ให้ดูชี้ให้ดู อ่ะไปไหนละเดี๋ยว นี่ประมาณแถวๆนี้นะเนี่ยเนี่ยแถวๆนี้นะ แถวๆนี้แถวๆนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับอ่ะส่องใหม่ส่องใหม่ ดีบุกผสมตะกั่วนะครับ อ่าเห็นไหม อ่า นะครับ เป็นเม็ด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 นะครับแดงๆนั่นคือสนิมแดงนะครับสนิมแดง ส่วนของส่วนของตะกั่วที่มากองอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เหลือก็จะมีคราบ คราบไข บางส่วนก็เป็นคราบไข นะครับไขตะกั่วเล็กน้อยนะครับ อืมส่วนที่เป็นเป็นเป็นดีเป็นเป็นส่วนที่เรียกเป็นชินเงินเนี่ยก็จะเป็น ก็จะเป็นสนิมตีนกา พวกเราบางทีผมจับภาพแล้วไม่นิ่งนะ อันเนื่องจากว่ามือข้างหนึ่งต้องจับกล้องส่องนะครับ เพราะว่าคุณภาพ เลนส์ซูมของโทรศัพท์ผมมันคุณภาพมันยังไม่ถึงนะครับเอาไว้มีโอกาสนะผมซื้อเครื่องใหม่ หาซูมที่ประมาณสักร้อย ร้อยเท่าอ่ะมีขายอยู่นะ เดี๋ยวสักพักสักพักนะครับ อาจารย์หลายๆท่านใช้เนี่ยโหอิจฉาเลยเอานิ้ว แค่ขยายแค่หดแค่ขยายอ่ะอีกมือนึงก็ไม่ต้องคอยถือกล้องไงเพราะฉะนั้นสามารถทำให้ภาพนิ่งๆ อ่าเห็นนะดูนะดูนะนะครับอ่ากลับมาข้างหน้าอีกทีอ่ะ เป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยดูไม่ยากดูไม่ยากเนี่ยแซมสลับกับสนิมตีนกาเนี่ยอย่างเงี้ย สลับไปสลับมาของเก๊เนี่ยมันจะ คือจะใช้สีป้ายอ่ะมันก็จะป้ายที่เป็นปื้นใหญ่ๆใหญ่ๆไปจะไม่มีการสลับไปสลับมานะครับนี่ครับในสนิมตีนกาเนี่ยก็ยังมีเม็ดเงินเนี่ย ในสนิมตีนกาก็ยังมีเม็ดเงินสลับไปสลับมาแบบนี้เก๊มันไม่ไม่มานั่งทำขนาดนี้หรอกนะครับ เก๊เวลาทำเนี่ยจุดประสงค์หลักๆเนี่ยเขาก็จะหลอก ทำหลอกเฉพาะคนที่ ที่ความรู้ยังยังน้อยอ่ะยังศึกษาเรื่องพระเครื่องน้อย นะครับแค่เคยเห็นว่าเขาเล่นกันเท่านี้เท่านี้เป็นพระนิยม ก็เข้าใจว่าแท้อะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเราหมั่นศึกษาเนี่ย ดูคลิปของอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยอย่างเงี้ยดูไปอย่างเงี้ย โอกาสที่เราจะโดนเกเนี่ย มันจะน้อยลง มันจะน้อยลง พอได้พระแท้มาเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่งเองนะครับเดี๋ยวก็เก่งเองมันไม่มีใครเก่งกว่าใครหรอกอยู่ที่เราศึกษาแค่ไหนนะครับ เชื่อผมเถอะอยู่ที่เราศึกษาแค่ไหนพยายามศึกษาไหม นะต้องศึกษานะครับหลายๆท่านเนี่ยไม่ยอมศึกษานะไม่ยอมศึกษาแล้วจะมีความรู้ได้อย่างไรล่ะ จริงไหม ถ้ารักที่จะเล่นพระมันต้องศึกษาไง ดูไม่ยากดูแค่นี้ดูง่ายจะตายไป สองแช่นานๆใช้เวลานานความจริงตั้งใจว่าสิบนาทีนะเนี่ยแต่ แต่เนื่องจากภาพไปจับแล้วมันไม่นิ่งสักที นะครับ ดูเห็นไหม นี่คือศิลปะเชิงช่างนิ้วเป็นนิ้วอันนี้ผมพูดอยู่ในคลิปก่อนๆมีนะพวกเราลองย้อนคลิปไปดูเรื่องศิลปะเชิงช่างเนี่ยช่วยเราได้เยอะ ช่วยเราได้เยอะ ช่วยได้เยอะเลยล่ะศิลปะเชิงช่างเนี่ย เนี่ยนิ้วเป็นนิ้วเนี่ย พระเก๊มันถอดพิมพ์มันยังไงมันก็ไม่นิ้วเป็นนิ้วหรอกก็เบลอเบลอ เบลอเบลอนะครับอย่าเบลอเบลอ นี่เส้นพระสอยไหมคมคม นะครับ ศิลปะเชิงช่าง แต่อย่างเนี้ยโดยรวมเนี่ยพิมพ์แบบเนี้ยลักษณะของพิมพ์อย่างเนี้ยเรียกว่าศิลปะสมัย ศิลปะของยุคสมัยนะครับ แล้วก็ เป็นศิลปะเชิงช่างในการแกะแม่พิมพ์นะครับ ศิลสอง ศิลปะสองอย่างศิลปะสมัยกับศิลปะเชิงช่างนะครับ เราดูดูรู้แล้วนี่อย่างเงี้ยสุโขทัยอันนั้นทีเริ่มมาดูศิลปะเชิงช่าง ต้องคมคมทุกอย่างแกะชัดครบอ่ะคือช่างเนี่ยเป็นช่างหลวงแล้วไม่แกะอะไรที่แบบแย่ๆอยู่แล้วล่ะ ไม่มีทางแกะอะไรที่มันแย่ๆนะ โอเคนะพวกเรา องค์นี้มีองค์นี้มีเจ้าของแล้วนะ ผมก็ขอทำคลิปก่อนก่อนที่จะส่งให้เขามีเจ้าของแล้วไม่ทันละไม่ต้องติดต่อมาเนาะ นะครับแต่ว่าดูได้นะครับมีโอกาสที่มีโอกาสจะเจอขอให้เรามีความรู้ว่าเราจะเจอแน่เชื่อผมถ้ามีความรู้ว่ายังไงก็เจอ ไม่เจอองค์นี้ก็เจอกูอื่นอย่างอื่นนะครับ เจอแน่ศึกษาไปหลายๆอย่างนะครับเรื่องศิลปะเชิงช่างเรื่องศิลปะยุคสมัย นะครับเรื่องถ้าดูเหรียญก็เรื่องตัวตัดเรื่องเรื่องการปั๊ม เนื้อผงก็ดูแคลไซต์อะไรอย่างเงี้ยดินก็ดูความเก่า นะครับพยายามแยกยุคสมัยเราไม่โดนเก๊ง่ายๆหรอกนะ ไม่โดนเก๊ง่ายๆนะครับโอเคงั้นวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณมากๆนะครับกดติดตามนะครับกดติดตามไว้กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยสวัสดีครับ